สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ V-CROSS สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับ ก็เป็นการแต่งโชว์ในงาน Motor Expo นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาชมชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นของ Iron Man นะครับ ว่ารอบคันมีอะไรบ้าง งบแต่ง สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ มาชมกันครับสำหรับตัวนี้ครับก็คือ V-CROSS เนี่ยเดิมๆเรา ต่อขึ้นสวยขึ้นนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ครับ เป็นชุดแต่ง Iron Man ครับตั้งแต่กันชนหน้าสามเขาตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ทนทานนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนี่ครับเป็นของ Iron Man นะครับ แล้วก็ไฟ นี่ครับจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆ ตัวนี้เราเปิดไฟหรี่อยู่นะครับ Iron Man เหมือนกันนะครับแล้วเปิดจะสว่างมากเลยนะครับ กันชนหน้าก็ดีไซน์แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมี winch นะครับ winch สำหรับลากจูงนะครับนี่ครับ นี่ครับมีหูล็อกสีแดงเพิ่มซ้ายขวาด้วยนะครับ winch ลากจูงเนี่ยประโยชน์ก็คือเวลาเราเราติดเนี่ยเราสามารถไปเกี่ยวที่ต้นไม้หรืออะไรเราสามารถปั่น winch ได้เลยนะครับ สามารถพาเราขึ้นจากหลุมจากบ่อได้นะครับ นี่ครับพาชมสวยๆครับชุดแต่งกันชนหน้านะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สีเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับอันนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับนี่ครับนี่ครับเสาอากาศนะครับ ติดตั้งบนกันชนหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับก็ทำให้ดู ดีไซน์กันชนเนี่ยด้านข้างเนี่ยประโยชน์ก็คือเนี่ยครับสามารถกันอุบัติเหตุได้กันหินได้กันกระเด็นได้นะครับนี่ครับดีไซน์มาเข้ากับตัวบันไดข้างเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมของตัว V-CROSS เรานะครับนี่ครับหกก้านนะครับ เป็นการดีไซน์มาใหม่ พร้อมกับยางนะครับนี่ครับ Bridgestone นะครับ Dueler นะครับเป็นยางซึ่งดอกใหญ่นะครับ เอ ที นะครับตัวนี้ครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็เปลี่ยนนะครับโช้คอัพนะครับคอยล์สปริงใหม่นะครับ แล้วก็ยกขึ้น สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นของ Iron Man นะครับ ตัวนี้ครับทั้งโช้คทั้ง ทั้งคอยล์สปริงมากตัวนี้ครับเปลี่ยนนะครับ มาดูด้านข้างเนี่ยบันไดครับการดีไซน์ก็แบบนี้เลยครับแข็งแรงมาเลย ตั้งแต่กันชนหน้ามาถึงบันไดเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวรถ V-Cross เนี่ยจะมีนะครับ นี่ครับมีกล้อง เอ ดัส กล้องคู่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับนี่ครับราวหลังคานะครับ ชุดล็อกนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นของ Iron Man นะครับ นี่ครับเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับ ก็พาชมชุดแต่งซึ่งลูกค้าเนี่ยอยากสนใจอยากแต่งเรามีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับเป็นชุดแต่งเลยนะครับ อยากเขียนคำว่า Iron Man สี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นบันไดข้างครับ Iron Man นะครับ อันนี้ก็พาชมนะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านในรถของตัวรถนะครับของ V-Cross ใหม่นะครับนี่ครับภายในก็เป็น ดีไซน์แบบมิวระดีไซน์นะครับเบาะน้ำตาลนะครับเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กหกใบนะครับ push start นะครับ จอใหม่นะครับตัวนี้ครับมาใหม่หมดเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับ อันนี้พาชมภายในรถนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาแต่งโชว์นะครับงบ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับตัวนี้ครับมาดูด้านข้างนะครับนี่ครับซุ้มล้อนะครับล้อแปดนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับซึ่งเป็นยาง Dueler นะครับดอกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี sport bar เขียนคำว่า สี่คูณสี่ นะครับ นะครับ diff lock นะครับนะครับมาดูด้านท้ายเนี่ยเป็นกันชนท้ายครับเปลี่ยนจากคนท้ายจากเดิมเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับด้านข้างดีไซน์สวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับอันนี้คือการอุบัติเหตุได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ด้านท้ายมาดูนิดนึงนะครับ มีหูสำหรับลากจูงด้วยนะครับตัวนี้ครับ หูสำหรับลากจูงนะครับมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คงไว้ซึ่งเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดมีให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วเขียนคำว่า Iron Man นะครับรถเป็นตัว M นะครับถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับมือจับกล้องหลังตัวนี้มีมาพร้อมนะครับแล้วก็จะพาชมด้านล่างนิดนึงนะครับนี่ครับ ก็เปลี่ยนนะครับจากโช้คอัพเดิมนะครับเป็นโช้คอัพของ Iron Man นะครับ เนี่ยครับตัวรถก็คือยกสูงขึ้นสองนิ้วนะครับตัวนี้ครับ Super Armor นะครับ แอล อี ดี สวยงามนะครับตัวนี้ครับ พาชมรอบๆคันนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวรถครับก็จะเขียนคำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อสิบแปดนะครับนี่ครับ สิบแปดพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ นะครับ Bridgestone Dueler เอ ที นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ ก็คือเป็นยาง all terrain นะครับดอกใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูชุดแต่งนะครับเนี่ยครับสติ๊กเกอร์นะครับ Iron Man บันไดข้างเนี่ยดีไซน์แบบนี้ครับ นี่ครับ แข็งแรงแล้วก็สวยงามครับด้านนี้จะเป็นที่เหยียบเป็นเหล็กออกสักๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็คือสวยงาม แล้วก็นี่ครับ กันชนหน้าเนี่ยดีไซน์มาต่อกับบันไดข้างเลยนะครับนี่ครับเพื่อความแข็งแรงสวยงามนะครับ แล้วก็พาชมนะครับด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นคอยสปริงนะครับออกเป็นสีเขียวใหม่นะครับแล้วก็โช้คอัพนะครับเป็นไอรอนแมนนะครับ แล้วก็ตัวรถเรายกขึ้นกว่าเดิมสูงขึ้นอีกสองนิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยครับ นี่ครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ครับนี่ครับ นี่ครับกันชนหน้าแบบสามเข่านะครับตัวนี้ครับก็คือแข็งแรงนะครับ นี่ครับสปอตไลท์นะครับไฟตัดหมอกนะครับของไอรอนแมนทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ครับที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ